เริ่มครับ เอาละครับตามชมกันนะครับ
ดูจากขวาไปซ้าย
ถ้าเกิดว่าเจริญราษฎร์ชนะนี่ เจริญราษฎร์นี่จะมี4คะแนนซึ่งยังได้ลุ้นต่อนะครับยังได้ลุ้นต่อครับก็ไปลุ้นคู่หน้าอีกคู่หนึ่งนะครับระหว่างนาคูนกับเจริญศิลป์นะครับ4คะแนนนี่คือก็ต้องไปลุ้นคู่หน้าครับให้นาคูนชนะเจริญศิลป์นะครับถึงจะได้เข้ารอบไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเมทังชนะเมทังจะมี6คะแนนนะครับซึ่ง6คะแนนนี้จะเข้ารอบไปเลยนะครับสำหรับเมทังนะครับเพราะว่า จะทำให้คือคู่หน้าเนี่ยถ้าสมมติเมทังชนะเนี่ยจะมี6คะแนนนะครับคู่หน้านาคูนกับเจริญศิลป์ต่อให้เจริญศิลป์ชนะนี่เจริญศิลป์ที่มีคะแนนเดียวจะมี4คะแนนก็ไล่ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกว่า
ผมบอกแล้ว
ถ้าเกิดเมทางชนะเมทางเข้ารอบโอ้โหชนคาน
ครั้งต่อไปไม่มีเกมลายเลยเห็นผมไหมล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเจริญราษฎร์ชนะก็ไปลุ้นคู่หน้านะครับ ไปลุ้นคู่หน้าครับ
กระดอนคานเด้งออกไป หมายเลข8
โอ้โห ออกครับ
ทุ่มเสียหรือเปล่าเสีย แต่ระยะมันเกินไปนิดนึง
เพราะฉะนั้นเจริญราษฎร์ทางเดียวที่จะได้ลุ้นเข้ารอบต่อก็คือต้องชนะเท่านั้นครับถ้าชนะมี4คะแนนและยังได้ลุ้นต่อนะครับแต่ถ้าเจริญราษฎร์เสมอหรือแพ้ตกรอบเลยนะครับ ทุ่มผิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันนี่เมทางถ้าชนะนี่เมทางจะเข้ารอบเลยครับ6คะแนนแต่ถ้าเสมอจะมี4คะแนนซึ่งยังไม่การันตีว่าจะเข้ารอบนะครับต้องไปลุ้นคู่หน้านาคูนกับเจริญศิลป์อีกทีหนึ่งนะครับ เงื่อนไขจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เมทางแพ้อันนี้จะลุ้นเหนื่อยหน่อย ถ้าเมทางแพ้ตกรอบเลยนะครับเมทางแพ้ตกรอบเลยครับเจริญราษฎร์4 คะแนนนะเพราะฉะนั้นนี่
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการแข่งขันสุดท้ายนี้จะอยู่ไปจนถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ทีมไหนตกทีมไหนแพ้ตกรอบเลยนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ว่า เจริญราษฎร์จะเหนื่อยหน่อยตรงที่ต้องชนะเท่านั้นนะครับ
ในสาย A และสาย B พบกันหมดนะครับผมเพื่อนำเอาผู้
ไปครับเตะขึ้นมาติดเซฟ
ที่มีคะแนนนะครับสูงสุด
ไปต่อจับบอลได้
นำอันดับ 3ของแต่ละสายเข้าสู่รอบต่อไป
เมทางครับ โอ้โหตอนนี้เอายังไงดีครับไปครับ
หนีไปเองยังไม่ผ่านนะครับแต่ตอนนี้เมทางยังตามติดบอลไว้ได้
ปั๊มบอลกัน
ดูจังหวะกันนิดนึง
ลุยต่อครับ
หมายเลข8ลำเลียงหมายเลข8 จากเรือ
นี่ครับ ส่งบอลมาไปแล้วติดครับ
ยังไม่ผ่านกองคาน
ออก ได้ทุ่มบอล
มาดีเหลือเกิน ค่อยๆเป็นแดนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าหมายเลข8ของเมทางนี่จะเป็นประเภทลูกติดบอลนะครับให้กับเพื่อนๆและจับบอลนี่ใช้ได้ทีเดียว
ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับเปิดไปมีแฉลบหน่อยครับได้เต็มมุมครับ สำหรับเมทัง
ลูกสุดท้ายหรือเปล่าครับคุณโต ยังไม่แน่ใจครับน่าจะใช่แต่ตอนนี้ยังไม่เคยเห็นสองลูกเลย
นี่ครับ
ขยันแข่งกันเหลือเกิน
คู่ที่10แล้วนะครับจาก 12คู่ครับในรอบแรกนะครับ
อยากจะวิ่งนี้ก็มี
ก็เหลือ3คู่สุดท้ายแล้วครับก่อนจะเข้าสู่รอบรองครับ
หนึ่ง เตะ
เตะขึ้นมาปัดบอลไม่ได้ครับ
เสาแรกครับเล็งกันแบบเน้นๆเลย เข้าเลยใช่ไหม
ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับบ่ายโมงตรงแล้วครับ
กะแบบว่า เข้าไปเลยอ่ะคราวนี้เปลี่ยนจังหวะกันบ้าง
ลุยต่อครับไปได้หรือเปล่าอ้าวไปไม่ได้ครับ
โอ้โหจะยังว่าไปคาเท้าเลย
ติดครับ
ยังตามตีสกอร์ไว้ได้
ลุยต่อหวดเข้าไปก็รับบอลไม่ได้ครับ
สตาฟโค้ชบอกว่าไม่มีปัญหา โค้ชบอกใจเย็นๆดูตำแหน่งแล้ว
หวดไปครับจังหวะนี้เอา
ส่งขึ้นไปยังไม่ถึงเพื่อนนะครับผม
ออกครับ
เป็นลูกทุ่มของเมธังกราวาส หมายเลข3
คุมบอลมาเกี่ยวไว้ได้ เอาเกี่ยวไม่ติดครับ
หมายเลข7ตามเก็บบอลไว้ได้ ยังมองเพื่อนอยู่
นี่ครับจับบอลได้ครับ
ลมพัดนี่ยิ่งกว่าอยู่ชายทะเลหรือว่าชายหาดนะครับ
คุมบอลครับ
ผัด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 เหลือเกิน หมายเลข19มองหาเพื่อน
คุมบอลมา
ส่งคืนให้หมายเลข3หมายเลข3จับแล้วยิงขึ้นไปนะครับหมายเลข
ไปต่อครับ ออกนะครับ
19 บอลมันปิ้นออก
ลุยต่อครับ
เราก็มีผู้สนับสนุนอยู่เรื่อยๆสตาฟโค้ชครับ
นี่ครับทุ่มผิดครับ
ครับตอนนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับน้ำดื่มน้ำดื่มนะครับโดย
มีบอกว่าแข่งที่ไหนนะครับก็แข่งที่โรงเรียนอนุบาลแพร่นะครับ
น้ำ กิน
โรงเรียนอนุบาลแพร่เลยนะครับ
สนับสนุนน้ำดื่มให้กับเรา
ก็เรียกว่า โอ้อยู่
การจัด
ก็เรียกว่าอยู่ใกล้ๆเมืองนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆเลยครับ
ครับขอขอบคุณ นะฮะ น้ำดื่มนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับสตาฟโค้ชนะครับคณะผู้จัดแล้วก็
นี่เป็น นัดสุดท้ายแล้วครับของทั้งสองทีมในรอบแรกนะครับ
นักฟุตบอลทุกคน นะครับ
เอาแล้วครับไปแล้วครับน้องเพื่อนครับไปแล้ว
ยังไม่ได้ครับยังเร็ว
ออกครับ
ก็มีความตื่นเต้น
โอ้โหเด็กๆก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับวันนี้
เร้าใจกันไป นะครับ ดูเดี๋ยวนะฮะ
นี่แหละครับโอ้โหวันนี้ก็แบบโอ้เหมือนแบบว่าวันนี้แอดมินได้ฮิวใจเยอะมากเลยทุ่มผิดนะเพราะที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักมาเยอะครับแต่วันนี้มาดูบอลในโรงเรียนโอ้โห
ก็ดูแท็กติกของแต่ละทีมแต่ละทีมก็ไม่ธรรมดาฮะจังหวะเข้าบอลอะไรตอนนี้ถือว่า
สนุกสนานเลยทีเดียวครับโอ้เห็นแบบนี้แอดมินก็มีความสุขมากเลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะ
มีเทคนิคและวิธีการ นะครับ
เอาละครับไปครับ
ไม่อันตราย ยืนตำแหน่งกันได้อย่างดีนะครับ
นี่ครับคืนหลังไปครับ
อาจจะเหลือเพียงจังหวะการทำประตูของแต่ละทีมแต่ละฝ่ายเท่านั้นเอง
ทำอย่างไรอะต่อบอลกันใหม่ครับ
กลางสนามยังแย่งชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ครับ
ไปต่อครับไปต่อครับนี่ครับอ้าวเคลียร์ออกไปครับ
หมายเลข 8 พาเพีย แต่ไม่ผ่าน ลูกทุ่มของทางเมทางนะครับจะเป็นการทุ่มเข้ามาทันที ครับผม สกอร์ตอนนี้ยัง 0-0
เอาไปต่อครับ
มาลูกนี้
ไปแล้วครับ
หมายเลข19 มอง
เอาฟาวครับ
มีจังหวะทำฟาวล์นะครับ
โอ้โห ฟรีคิกใกล้ๆเลยครับ
หมุนผ่านประตูของเมทาง
ฟรีคิกใกล้ๆเลยครับ
ลูกนี้จะหมุนยังไง
เอาละครับผมเมทางครับมีโอกาสครับ
มีกำแพงไหมฮะ
จะเป็นหมายเลข8นะครับของเมทางครับ
ถ้าไม่มีนี่ถือว่าเล็งไปเลยนะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ต้องมีนะครับอย่างผู้รักษาประตู ต้องมองต้องเล็งดีๆนะครับ
เมทางเบอร์ 8 นะครับ
ตัวสูงใหญ่นะครับครับผมโอ้โห
นั่นก็คือน้องซ็อกเกอร์นะครับน้องซ็อกเกอร์
อะไร
เอาน้องซ็อกเกอร์ครับ
จะใช้เทคนิค แบบไหนหมายเลข8 ซัดตรงๆชนกำแพง
ยิงไปติดกำแพงครับเอาไปที่น้ำวุ้นครับ
เก็บได้หมายเลข0 หมายเลข 4 เข้าไปอีกที
น้ำวุ้นลองเปิดไปแล้วก็ออกหลัง
ถือน่าจะ
ย้ำอีกทีว่าถ้า
เก็บบอลแถว 2ได้ดีนะครับ
เมทางชนะเมทางเข้ารอบเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลุ้นคู่หน้านะครับ
ลูกตั้งเตะจากปากประตู
เพราะจะมี6 คะแนนซึ่งแน่นอนครับ
มองเพื่อนแล้วโยน
เจริญศิลป์เนี่ยมีแค่คะแนนเดียวนะครับ
บอลไกลไปนิดนึง
ออกครับ
ใช้ตาข่ายเป็นที่พึ่ง ทุ่มบอลขึ้นไป ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็ยัง ดูจังหวะหาจังหวะกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทีมไหนจะได้เปรียบขึ้นประตูนำไปก่อน
ไปต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่นอกตาข่ายครับ อ๋อ อยู่นอกตาข่ายเอาบอลที่สำรองมาก่อนนะครับ
เอา
เราก็มีจำนวนที่เพียงพอนะครับแต่เรายังไม่รู้จุดเท่านั้นเอง
บอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับบอลมาแล้ว เอาไปต่อครับเตะเข้าไปครับ
ตอนนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนแต่ละทีมทั้ง4ทีมนะครับมารับน้ำดื่มจากน้ำธรสารแพร่นะครับ
เอาหวดไปออกครับ
เชิญผู้สนับสนุนทีมทุกทีมนะครับทั้ง8ทีมนะครับมารับน้ำดื่มซึ่งได้รับสนับสนุนจากคุณกิติศักดิ์เพชรนะครับ
ได้ทุ่มบอลครับ
น้ำธรสารจังหวัดแพร่นะครับที่ได้สนับสนุนทุกอำนวยการนะครับ
ทุ่มบอลมา
ครับผม
ทุ่มผิด
มาจากทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ
อ๋อเป็นฟาวนะครับไม่ใช่ทุ่มผิดครับเป็นฟาวครับ
ได้สนับสนุนน้ำธรสารจังหวัดแพร่ของเรานะครับไม่ใช่ว่าแค่โรงพยาบาลนะครับ ใช่ครับถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆทีมนะฮะ
เป็นฟาวของเจริญราษฎร์
แล้วก็แต่ละท่านที่ให้การสนับสนุนนะฮะท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของกีฬานะครับ
เตะขึ้นมาครับอ้าวยังไงโอ้ยเกือบสกัดพลาดครับ
การที่ที่มีการแข่งขันวันนี้นะฮะ การแข่งขันฟุตบอล7คนอายุไม่เกิน12 ปีต้านภัยยาเสพติดนะฮะ
หวดไปอ้าวติดครับติดกันไปมาครับตอนนี้
ห่างไกลยาเส ติดเพื่อชีวิตที่ดีนี่
เอาไปต่อครับน้องโจ๊กครับเบอร์7ยิงครับก็ออกหลังเอาโดนอะไรหรือเปล่าครับ
ประมาณนี้ มันไม่ตรงกรอบครับ
ไม่โดนนะครับไม่โดนครับ
ผู้รักษาประตู นับกระสอบไปแล้ว
อ๋อโดนไหมครับโดนนะครับโดนครับ
สุดยอด
ยังไงครับโดนไม่โดนครับ โดนนะครับอ๋อโดนครับ
ส่วน ทีมไหนนะครับ
เป็นเตะมุมครับ
ยังไม่ได้รับน้ำดื่มของท่านนะครับได้ที่หน้าบริษัทเทสเลยครับขอบคุณพร้อมใจครับสนับสนุนนะครับ
โดนทัชบอลไปครับ
ครับผม วันนี้ทีมไหนยังไม่ได้รับนะครับทั้ง8ทีมนะครับส่งตัวแทนนักกีฬาหรือผู้ควบคุมทีมนะครับมารับน้ำดื่มได้เลยนะครับ
เตะขึ้นมาครับปัดบอลไว้ได้ครับแล้วก็รับบอลไว้ได้ครับ
มาดูลูกนี้นะครับ ตามทันเข้าไปไม่ทันนะครับผู้รักษาประตูยังไว
เอาละครับ
โอ้
เตะขึ้นมาครับ
ได้กลางสนาม
หมดเวลา ไปแล้วว่า
เรียบร้อย
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่
ขณะนี้ถือ 1-0 นะครับในครึ่งแรกนะครับก็ยังไม่อะไรต่างๆนะครับในการที่จะ
0-0 ครับ เมทางกับเจริญราษฎร์ครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนในการถ่ายทอดสดของเรากันหน่อยนะครับ
บอกว่าเราจะเข้ารอบยังไงต่อไปได้นะครับทีมละน่า
ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ PKP Sport นะครับ
จะมีตัวแทนมาเข้ารอบสี่นะครับใช่ครับ
PKP Sport ที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อรับผลิตเสื้อทุกแบบเสื้อบอลเสื้อวิ่งเสื้อโปโล พร้อมสกรีนปรับพิมพ์ลายมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ
ที่ นะครับจะเปลี่ยน นะครับ
PKP Sport ผู้เชี่ยวชาญการผลิตเสื้อทีมและเสื้อองค์กรอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่สนใจจะทำเสื้อนะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0925159556
ต้องให้กำลังใจครับ หลังจากแข่งเสร็จปุ๊บนี่ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆ
0635145155 หรือ
ต่างโรงเรียนได้
Line แอด PKP Sport นะครับขอบคุณพี่เอ PKP Sport ที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดรวมถึง
แล้วก็ดูฝีไม้ลายมือ ดูฟอร์มของแต่ละทีมไปในตัวด้วย
เป็นเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของงานในครั้งนี้ด้วยนะครับกับ PKP Sportฟุตบอลโครงการ
อาจจะอยู่ที่
พัฒนากีฬาฟุตบอลต้านภัยยาเสพติดนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม วันนี้มาแต่ใจ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับและต้องขอบคุณพรชัยพระเครื่องครับโดยคุณพรชัยพิพาสกุลเด่นครับรับเช่าพระเครื่องเครื่องรางเกจิคณาจารย์และของเก่าทุกชนิดครับ
ของนักกีฬา ลักษณะการยิงนะครับ ตอนนี้จะประมาทไม่ได้แล้วนะลูกเปิด
อยู่ที่ถนนกาดน้ำทองใกล้ร้านกล้วยทอดเป้าไรสนใจติดต่อคุณพรชัยเมืองแพร่ครับ
ยิงยาวนะครับยิงไกล นะครับได้หมดนะฮะ
0814724478 และ 0882668310 นะครับขอบคุณพี่ฝ้ายกัญญาพรวิภาสกุลเด่นด้วยนะครับชมกันต่อครับครึ่งหลังนะครับ นี่ครับ ไปต่อครับน้ำบุญครับ คู่นี้ก็ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับเสมอกัน 0-0 อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับนี่ครับเคลียร์ออกไปนะครับ
สกัดไว้ได้ โดยหมายเลข 3
ก็รวมคู่นี้ก็จะเหลือ3คู่สุดท้ายครับก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันในรอบรองต่อไปครับ
ดูการวางตำแหน่งแล้วนะตอนนี้กำลังจดจ้องเลยนะว่าเพื่อนร่วมทีมจะอยู่ไหมพอ
อ๋อเดี๋ยวจบรอบแรกปุ๊บนี่แอดมินจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาลุยต่อโอ้โหออกไปนะฮะ
ไม่มีอะไร
คือเนื่องจากว่าตอนนี้คือแอดมินต้องปักหลักอยู่ที่ชั้น 2 นะฮะ
ก็ต้องให้สัญญาณให้จังหวะกันนะครับ
คือจะขึ้นลงก็เหนื่อยนะฮะตอนนี้นะฮะก็ต้องปักหลักอยู่ที่ชั้น2ก่อนนะครับ รอที่แบบว่าช่วง
ลูกไปถึงเงียบที่
จบรอบแรกปุ๊บเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาอีกทีก็รอบรองเลยครับอ้าวไปลงอาหารเลยครับ
มา สกัดออกไป
คือจนถึงเวลานี้นี่คือแอดมินเนี่ยต้องทำงานรายการสดก่อนนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะต้องไปหาอะไรกินกันก่อนโอ้โห
ทุ่มอีกแล้ว
ออกไปนะฮะซึ่งข้างล่างก็มีของกินอยู่นะฮะข้างล่างก็มีของกินอยู่นะครับ
บอลที่เดียวไปหน่อย
เดี๋ยวจะหาเวลาไปกินก่อนนะฮะ ในช่วง
ก็ต้องดูที่ทักษะและวิธีการของแต่ละทีมนะครับ
จบรอบแรกนะฮะเดี๋ยวจากนั้นก็รอบรองรอบชิงแล้วก็กลับมาอย่างเต็มที่นะครับ
ว่าจะเล่นลูกสั้นลูกยาวลูกด่วนลูกลวดยังไง
ทุ่มบอลมาครับไปต่อครับ นี่ครับ หวดเข้าไปครับจับบอลครับไปต่อครับ
การยืนตำแหน่งยังไง ใช้ทักษะของใครเป็นตัวสร้างเกม
นี่ครับ ตอนนี้คือเมทางย้ำอีกทีเมทางชนะที่เข้ารอบไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลุ้นคู่หน้านะครับ ก็คือจากการันตีเข้ารอบไปเลยครับ
นั่นกองหินบุกสกัดนะครับผมเข้าทะเล
แต่ถ้าเกิดว่าเจริญราษฎร์ชนะเจริญราษฎร์ก็มีโอกาสลุ้นเข้ารอบครับก็ไปลุ้นอีกคู่หนึ่งนะครับ เอาละครับลุยต่อครับทุ่มบอลมา
แรงตัวรับแรงได้ตามสมควร
ไปต่อครับเมทังจับบอลติดครับ
ยังไม่หมดนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหเมทังครับนี่ครับลุยต่ออ้าวไ
กรรมการเป่าให้สัญญาณทำฟาวล์
ป ขัดขวางการเล่นนะครับ ฟาวล์ครับ
ก็ต้องเน้นทุกจังหวะนะฮะ เจริญราษฎร์ไม่ให้เล่นเร็วนะครับ
เอาละครับจะเตะฟรีคิกครับสำหรับเมทังครับ
เมทังก็เน้นครับ
ด้วยกำแพงครับ
ต้องมี
ทำจากลูกอย่างเดียว
หมายเลข12นะครับเป็นกำแพง
นี่ครับกรรมการก็มีการอธิบายนะฮะอธิบายชัดเจนครับ
กำแพงไม่ใช่ไฟนะครับ เสาไฟฟ้าครับ
แทงเพื่อนนะครับ
สูงเหลือเกิน
ไปครับ เตะขึ้นมาครับอ้าวปัดบอลไว้ได้ครับได้เตะมุมครับ
ติดไหม ลุ้นเสาแรก ไม่ฟาว เล่นสั้นๆสั้นกัน้
โอ ยพลาดไปครับช็อตนี้
ไม่รู้กันแล้ว ลูกนี้ถ้าได้จับสักจังหวะหนึ่งนะแล้วก็
เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับเราจะขออนุญาตพักไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมต่อใน part 2นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับก็ยังมีให้ได้ติดตามกันอีกนะครับรอบแรก2 คู่นะครับแล้วก็
ดูการส่งนี่น่าจะ ได้ลุ้นนะครับ กรรมเจริญ เจริญราษฎร์มองจ่ายสั้นๆไปที่หมายเลข 10 ลำพูน
รอบรองอีก 2 คู่ครับรอบชิงอีก1 คู่นะครับก็ 5 คู่นะครับเดี๋ยวตามต่อใน
ไปเรื่อยๆไปทางขวายา บอลเดินทางเร็วไปนิดนึงนะครับ
part 2 นะครับ part 2 ก็เดี๋ยวพักไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับประมาณ1นาที2นาทีครับเดี๋ยวกลับมาขึ้นไลฟ์ใหม่ก็
หมายเลข4 ในทางทุ่มเข้ามา
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับผ่านทาง Facebook ของ PKP Sport แล้วก็
หมายเลข 8ครับบอลสวยมองเพื่อน
BEWZONE Channel นะครับ
เลี้ยงไป1เลี้ยงไป2 3ไปแล้ว
ไปครับโอ้โหหลบดีหลบดีครับหลบดีเอาเย่ไปเย่เย่ โก
ลูกนี้จ่ายอย่างสวยงามให้กับเพื่อนได้ยิงโล่งๆเลย
เป็นหมายเลข 19 นะครับน้องขุนพลครับจาก
นะครับ เป็นการยิงจังหวะที่สวยงามนะครับผม
โรงเรียนวัดเมธังกราวาสครับ 1-0
เลี้ยงบอลอย่างพ่อเหรอพ่อเขาเป็นนักเตะพ่อยิงเตะต่อย
โอ้โหเอาแล้วครับ 1-0 ไปแล้วครับตอนนี้
เรียกว่า
ลุยต่อครับ
ไม่เตะโต๊ะไม่เตะลูกไม้ครับลูกไม้หล่นลูกบอลเอาลูกบอลเหรอ
นี่ครับออกไหมออกครับ
แต่ว่าลูกไม้ ลูกบอลหล่นไม่เตะจังหวะ
เอาแล้วโยงแล้วครับเจริญราษฎร์ แพ้ไม่ได้แพ้ตกรอบเลยนะครับ
แต่ว่าบอลเยอะลูกเยอะ ยังมีเวลาอยู่ครับตอนนี้ครับยัง 1-0ครับเราเปลี่ยนลูกครับ
ทุ่มบอลมา เกี่ยวบอลได้
ถือว่าทำเกมมาได้สวยงามครับสำหรับลูกเมื่อสักครู่นี้
ไปครับ
มาทางจากซ้ายแล้วก็
ลุยต่อครับ
จ่ายผ่านไปทางกลางของประตูโล่งเลย อ่ะเจริญราษฎร์ยังไง
ทำอย่างไรจับบอลได้ครับ
หมายเลข8ยังได้อยู่ครับ
นี่ครับไปแล้วครับ
ของ
ไปแล้วครับไปได้เปล่าหล้มไปอ้าวได้ฟาวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเมทัง
เอาแล้ว
โอ้ยได้ฟาวต่อเนื่องเลยครับ
ใช้ลำตัวในการ บังไว้นะครับ ก็จะต้องหมุนกันยังไง ตอนนี้เพื่อนๆขึ้นไปหมดแล้วนะครับ พับสนามเล่นแล้วครับสำหรับเมธังกรวาส
เอาละครับว่ากันต่อครับฟรีคิกฟรีคิกขึ้นมาปัดบอลไว้ได้ครับได้เตะมุม
หมายเลข8 ทุ่ม สวยแล้วแต่ผู้รักษาประตูทุ่มสวยกว่า แม่เปลี่ยนมุมได้ดีครับผู้รักษาประตู
เปลี่ยนตัวนะครับก็เอาน้องกัสลงมาครับ
ไม่งั้นนี่โห สามเหลี่ยมสวยงาม
เมทัง
ถือว่ากำลังขานี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับยิงได้ขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันก่อนหน้านี้แล้ว2แมตช์2นัดด้วยกัน
เตะขึ้นมาครับเอาผ่านไปครับ
ไปหก 8 ยังต่อมาที่หน้าประตูไม่มีอะไรหมายเลข 21เป็นของกันไว้ได้
จับบอลครับ ออก
ไม่ทันแล้วนะครับผม ยังเป็นการครองบอลต่อเนื่องของเมธังกราวาส
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมาโมงเข้าไปครับ
เก็บบอลโดยหมายเลข8เลี้ยงไป2เทสตัวหลบสวยงามหมายเลข
เอาไปแล้วครับ โอ้โห พลาดไปครับส้มปล่อย
หลบไป 2 ไป 3 แล้วก็จ่ายให้เพื่อนนะครับ
นี่ครับน้องส้มปล่อยครับ เหลือ3นาทีสุดท้ายนะครับย้ำอีกทีนะว่าจบคู่นี้พักไลฟ์ประมาณ2นาทีครับเดี๋ยวกลับมาต่อนะครับใน part 2ครับ part 2อีก 5 คู่ครับ
ถือว่าทักษะ เยี่ยมเลยนะครับอาจารย์
รอบแรกนี่เหลืออีก2คู่ครับแล้วก็รอบรอง2 คู่รอบชิงอีก 1คู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการฝึกฝน
ติดตามต่อใน part 2 นะครับ
นะครับที่นำมาใช้ได้จริงในสนามนะครับ นี่เขาอยู่ อ๋อ
ทุ่มบอลมาเกี่ยวไปครับ
ครับ
โมงครับน้ำวุ้น
ก็ถือว่ามีอนาคตนะครับในเรื่องของฟุตบอล
ลุยต่อครับปั๊มบอลกันทีหนึ่ง
นะครับ ก็ติดตามตามติดกันต่อไป
ไปแล้วครับน้องเพื่อนทันไหม
ไม่มีอะไรโอ้โหตัดสินใจได้ดี้ครับลูกหาประตูไม่รับนะครับตบทิ้งออกไปเลย
เคลียร์ทิ้งไม่ได ครับ เอาละครับดูว่าจะยื้อสกอร์นี้ได้หรือไม่ครับสำหรับ
เอาไปให้ในประตูก่อนนะครับ
เมทังครับ ทุ่มผิด
ทุ่มผิด จุดที่ต้องแก้ไขของนักฟุตบอลนะครับ เท่าที่สังเกตดูเนี่ยก็คือเรื่องของการทุ่มนะครับ ต้องเป็นท่าที่ถูกต้องนะครับ
ทุ่มบอลมาไปต่อครับ
ไม่ต้องรีบนะครับ อาจจะตื่นเต้นแต่ไม่ต้องรีบ
นี่ครับไปแล้วไปแล้ว
นะครับมีทางมาอีกแล้วครับ
มีรออยู่ครับมีรออยู่ครับนี่ครับเบอร์ 10 ครับน้องกัส
หมายเลข 10 บังบอลไว้อยู่พยายามจะบังบอล ยังได้อยู่ครับไม่ออกครับ
อ้าวซ็อกเกอร์อ้าวยังไงอ้าว
เรียกฟาวได้อีกหนึ่งครั้ง
โอ้โห ได้ฟาวครับ โอ้ถึงกระเซ็งเลยครับเจริญราษฎร์ครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวครับมาแล้วครับเข้าปั้นเล็กครับเบอร์ 17 เข้าปั้นเล็ก
ก็มาดูกันครับลูกนี้จะโยนหรือจะยิง แต่ยิงนี่ผมว่าน่าจะยาก ต้องดูจังหวะกัน
เอาละครับฟรีคิกโดยน้องซ็อกเกอร์ครับเบอร์8
ยืนไกลๆมองเพื่อนนะครับ จะยังไง กรรมการยังบอกไม่พร้อม ทุกอย่างต้องนิ่งก่อน
ซ็อกเกอร์ครับ
หมายเลข 8 จบ
เตะขึ้นมาจังหวะนี้เช็ดคานครับโอ้
ชนคาน โอ้โห
ย นี่ครับยังมีหลวงพ่อคานช่วยไว้นะครับแต่ถ้ามีพระเครื่องไปที่ร้านพรชัยครับถนนกาดน้ำทองนะครับ
บอลมันโค้งแบบว่า ช้าไปนิดนึง นะครับ
โดยคุณพรชัยเมืองแพร่
ถ้าโค้งเร็วกว่านี้นี่ก็เฉียบคาน
แต่ถ้าอยากได้เสื้อสวยๆนะครับไปที่ร้าน PKP Sport นะครับตอนนี้มีจำหน่ายแล้วครับสำหรับเสื้อแพร่ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ
หมายเลข 19
6สี 6แบบ6ดีไซน์นะครับไปซื้อได้ที
13 ยังไม่ได้
่
หมายเลข4สาดขึ้นไปหน้าประตู
ช็อปของแพร่ยูไนเต็ดครับหรือจะเป็น Facebook ของแพร่ยูไนเต็ดหรือจะสอบถามรายละเอียดที่ได้ที่ PKP Sport นะครับ
ลูกก้ำกึ่งนี่ต้องเซฟกันนิดนึงนะฮะ
สำหรับเสื้อของแพร่ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับทั้งเสื้อซ้อมเสื้อแข่งนะครับไปซื้อกันได้นะครับ
ฝากบอลไว้ที่หมายเลข 8 หมายเลข 8 มอง
เอาละครับช่วงท้ายแล้วครับย้ำอีกทีว่าจบคู่นี้พักไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาต่อใน
ยกสวย
part 2นะครับอีก5คู่ที่เหลือนะครับ
เปลี่ยนแกนไปด้านโอ้โหโดนหน้าประตู
โอ้โหรับบอลไม่ได้ครับ
ยังรับไม่ได้ ลูกนี้ไกลไปนิดนึง
แต่ขึ้นมาครับ
โยนสาดขึ้นไป
ยังไงดีครับออกครับ
ยังกินแดนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเจริญราษฎร์
ทุ่มบอลครับ
มองหาเพื่อน
ทุ่มบอลมา
ย้อนกลับมา ลูกนี้จะถึงผู้รักษาประตูหรือไม่
ยังไงดีครับหมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครับสกอร์ 1-0
เป็นอันว่าโรงเรียนวัดเมธังกราวาสก็ชนะโรงเรียนเจริญราษฎร์ไป 1-0ทำให้เมทางการันตีเข้ารอบแน่นอนครับโดยที่
ก็บันทึกผลคะแนนนะครับ
เดี๋ยวไปลุ้นว่าจะได้อันดับ 2หรืออันดับ1 ต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาส